คือเยอะเยอะเยอะอือ อือ ลงมาเร็วลงมาเร็ว อือ อันตรายเด้อทุกคนอันตรายเด้อแบบนี้อันตรายเด้อ สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพรนอนนานะ ตอนนี้กับเวลาประมาณ ห้าหกโมงนะทุกคน บ่าวพรสิพาทุกคนไปไปจุดนางต่อนะจุดหางต่อนะ อ่าเชิงบ่าวพรเห็นมือตอนช่วงประมาณบ่ายสองหรือ ตีหนึ่งนะ มากับเส้นสมไส้เพิ่นช่วง ช่วงกลางเว้นฮั่น ตอนนี้กับเวลาห้าหกโมงแล้วบ่าวพรสิ พาทุกคนไปจูดเลยนะ ไปทุกคนติดตามรับชมไปนำกันว่ามันสิมาหรือบ่มานะ ซึ่งต่อตัวนี้นะ มันบ่ค่อยมาปานใดนะแต่ว่าห้างห้างใหญ่เลย ห้างซ้ำกระตานี่นะทุกคนมีทีมงานมาเพิ่มนะซึ่งเป็นอายของค่อยเองนะนี่เพิ่นเอาอุปกรณ์มานะเพิ่นเอา
ไปเลยหาไปจุดรถได้บ่ยังบ่ครับ
น้ำมันนะนี่
ห้างสูงแท้ ทำแล้วว่า ท่านบ่สูงบ่ได้ก็ห้ำแล้วแหละ
โอ้ มาอะไรเก่งๆนะเก่งๆนะมาอะไรเก่งๆนะ เพิ่นเอาอุปกรณ์มาพร้อมนั้นนี่ ตอนนี้มีโคมนะมีโคมมีน้ำมันนะทุกคน กระต้าพร้อมนี่ข้างต้อเลยบนน้อยบนใหญ่นะซ้ำกระต้านี่ทุกคน
ไป
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะตอนนี้นะ ก็ มันบ่ได้ไกลจาก อยู่บนแปลนนี้ปานไหนนะ คือแล้ว เฮาความความป่านี้ไป ความป่านี้ไปน้อยเดียวนั่นก็ฮอดนะนะ บนมันมีสายห้องนะทุกคนถ้าทุกคนจำได้ก็ เข้าไปเบิ่งอยู่ในคลิปนะล่ะคลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้ฮะ มันจะใกล้ๆอยู่ในอยู่ในสายห้องนะอยู่บนนี้นี่อยู่บนอยู่บนอุ้มนี่ เอาทุกคน ตอนนี้เฮาก็ ใกล้สิฮอดเลยนะ นี่ เฮาสิลอดลอดบนนี้นี่ลอดบนห้องฮกนี้ไปนะนี่ปลานี่นะ เบิ่งอยู่ในกล้องอาจจะแจ้งนะแต่ว่าแต่ตอนนี้นะมืดมามืดนะทุกคนเพราะว่ามัน อยู่ในดงเนาะนี่เบิ่งสิพาทุกคนรอดเลยนะ เอา ตอนนี้เฮาก็ฮอด ฮอดกก มะหยังวะเฮ้ย
มาให้มาให้
<laughs> ฮอดกกมาให้เนาะเออข้อยก็ลืมนะ ฮอดกกมาให้ใหญ่เลยนะ นี่
เฮ้ยมันเป็นกุ๊กให้ยัง
ให้นะ
ไปลุ้มผ่านที่อันนี้นะ แหลน
นี่ฮอดใส่ห้องเลยทุกคน
มีบ่มีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางต่อนะนะนะ นี่ไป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 ทุกคนพาทุกคนไปเบิ่งต่อเลยนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
บอกโคม
เอาผาตัดไม้บ่ ไป สิให้ทุกคนเบิ่ง จอๆเลยนะเบิ่งเบิ่งแบบ ไกลๆเลยนะ ไป สิเข้า เข้าลุมนี้นะให้ทุกคนเบิ่งเลยนะ ว่ามันใหญ่ส่ำใดนะ
เดี๋ยวมาพักไหม
อะไร
เป็นไปป่าวินตื้ออ่อน
แม่นบ่ นี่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 ทุกคน เด้ ใหญ่อยู่ใดแต่ว่ามันสูงเติบ อันนี้ก็ประมาณห้าหกเมตรนี่แหละประมาณนี้แหละประมาณห้าหกเมตรทุกคน ถ้าถ้าบ่สูงนะมันจะน้อยนะ มาทุกคน ตามและลุ้นไปนำกันนะ ว่ามื้อนี้บ่พรจะได้แลนบ่ ฮะ เซียนเพิ่นกำลังดึงไม้นะลากไม้เพราะว่า มันสูงเติบนะห้าหกเมตรนะเพิ่นได้หาไม้หรือว่า เฮ็ดห้าวขึ้นไปนะนี่ จะได้ทางเอาแบบ
จับจุดบ่ได้ จับจุดบ่ได้ก็คือบั้งไฟ
จับจุดบ่ได้เนาะ เป็นไปต่อไม้จูดนะทุกคน เอาเป็นอย่างไรก็ลุ้นนะ ว่าเสื้อขาวเพิ่นจะปืดบ่มื้อนี้ <laughs> ไปทุกคนลุ้นไปนำกันนะ ไปตัดสองอันนะทุกคน ตัดไม้สองอันนะเสียนโซประจัดให้ นี่ เออ โอ้ดึงดึงดึงเลย เออ
ตัดคือทางงานนี่
นี่ทุกคน นี่เป็นหางต่อนะ
พ่อจะยังไพ่ใช่ไหม
โอ้ จะตัดเครืออะไรไม่เฮ้ยแถวนั้นไหนเฮ้ยมันไม่ได้แต่จะซัวอยู่นะ
กับไพ่
อุปกรณ์ลาดน้ำมัน
เฮ้ยบอดไฟนะ
ฮะ แต่น้ำมันวะ เสียนเพราะว่า หากระไฟนะ แกะนะ อุปกรณ์เรียบร้อยนี่ทุกคนเดี๋ยวค่อยจูดให้เองนะ ไป ลุ้นติดตามรับชมกันนะ นี่ทางต่อก็อยู่เทิงนี้นะทุกคนนี่เดี๋ยวๆเทิงนี้นะ
นี่เด้อ
เอาทุกคน ตอนนี้เรากำลังจูดนะ โอ้เปลวมันโอ้เลยเสียวเลย โอ้ ที่เห็นแสงข้างหน้านี่บ่แม่นแสงผีปอบเลยทุกคนแสงจูดโต้ โอ้เธอ เมียมันวุ่นเลยนะ
ผ่อนเด็ก
เด้ไม้นะ ไม้อยู่หันนะ เงียบไปแล้ว อ๋อ
แม่มันมาแต่
เมียมันแต่ชัวร์อยู่นะทุกคนโอ้ กูวุ่นเลยนะ
หนักไหมคือปวด
มามามา ค่อยลบออกก่อนค่อยค่อยลบออกจากบนนี้ก่อนอันนี้ตอนนี้ค่อยอยู่พื้นมันนะทุกคน ค่อยออกจากบนนี้ก่อนค่อยเสียวเลยตอนนี้นะ อันนี้ โบราณทานนะทุกคน ตามที่ค่อยแนมไปนี่ค่อยเห็นแล้วนี่ประมาณหกทานห้าหกทานนะ ซึ่งณตอนนี้ค่อยยังเข้าไปบ่ได้นะเพราะว่ามันยังเทลงมาแม้มันยังแตะชัวร์เพราะมันมันยังบ่ค้ำนะ นี่ มันมันยังบ่ค้ำหลายนะ โอ้ หางใหญ่ตืบเลย นี่ จะจี้เลยไหมพุ้ย ก็จี้ก็ได้หอมไปกุ้นเลยนะเข้าเข้าจอๆเลยนะนี่โอ้มาอยู่ไหนมาอยู่ไหน
โอ้บ่ได้
ตกแล้วตกแล้ว
แต่มันมันคืออะไรกัน
มาอยู่ไหนทุกคนเลยทางทางแห้งเลยทางแห้งเลย
งามเลยเด้อเออ
สะเล่าเลยเออ
เรางาม
ลงไปได้นะ ขี่คุณวุ่นลงหลุมพี่น้องโอ้
นี่เลยอ่ะ
นี่ ระทึกขนาดนั้นทุกคน
แม่มัน
อืม
แม่มันมาหากินยัง
อืม
เออเดี๋ยวๆเพราะไม้นี่แหละคุยเห็นไหมบ่ นั่นมัน
นี่
มันคาบมัน
โอ้คูณวุ่นเลยนะโอ้ ว้าวอืม อืม ไต่หมดแล้ว
คือน้อยเดียวนี่
ลงมาบ่
เฮ้ยยังยังยังเฉย
เนี่ยบางลูกก่อน
ทานนี้
ยัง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  นี่
ทานนะไปยังเลยพอด
ยังรู้
ยังอยู่จังโอ้ โอ้โอ้
แปะมันมีแต่ไม้พอเนาะทานมัน
มันแปะอยู่ไม้เลยนะทานทานตัวนั้นนะอันแรกมันนะ
มันค้างนะ
หางดีนะ เอามันลงบนนะ
มันมีแต่กาบมันใช่ไหม
เออเอาละ
โอ้ เอาเอาสิเก็บอยู่หลุมนะทุกคนเดี๋ยวเอาสิเข้าไปเก็บนะ อืมเสียนสมประเทศเอ้าเฮ็ด เสียนสมประเทศแล้ว
นี่มันปีดอยู่ขาวๆนะเฮ้ย เรากราบมันที่บอก
นี่บ่
ทั้งลงหมดเลยนะ ทางไหนบอกนะ ทางชะงาไว้สะเล่าฮือเออเออเลย
มันเทิงที่แต่นั้นเหมือนกัน
โอ้โหโหโห
ยา
ยายายา
ปลาให้สมบ่ทังเลยจ้ะ
ยา
สม
คือเยอะเยอะเยอะอือ
ทัง
อือ ลงมาเร็วลงมาเร็ว อือ อันตรายเด้อทุกคนอันตรายเด้อแบบนี้อันตรายเด้อ
มาตาบ้า
เด้อกระตั้งนี้
ผมคมปะ
เอาโคมนี่ อืมบุญเลยนะทุกคน เชียนชมพระจันทร์ครับกินนี้ โอ้เฮ็ดเอาเฮ็ด เสียนพระจันทร์แล้วเสียนสมชัยพระจันทร์แล้ว อืม อืม ถังเขามันตกลงมาเลยนะ เออระวังหัวลง อันตรายเลยทุกคน
ไข่ไม่เชื่อเขาอ่ะ
บอกว่า ถังเลยถังเลยถังเลย เออ งดงามจริงๆ <laughs> งดงามจริงๆนะทุกคนนะ
พอพอให้
ไม่มีอะไรจะคุยนะ รอลุ้นติดตามและรับชมไปนำกันนะทุกคน ว่าผมจะ ฮับได้เท่าไหร่ ได้กี่ได้กี่ฐานนะ ได้กี่ฐานนะคุณชมชัย จับเองเลยไหมคุณชมชัย <laughs> เอาทุกคนตอนนี้ก็ฮอดขั้นตอนเก็บนะเอาไป เอาไปเก็บเอาเลยนะนี่
มันเตะ คุณกับมึงแดงว่ะ
ฮอดขั้นตอนเก็บนะ เอาสิพาทุกคน เก็บตัวที่เฮาทางลงมา
เตะมันหน่อยเนาะตัวมันเนาะ
โอ้โห
ขาสลาน
เออ
มีหางละ
มันจะหางแล้วบ่เฮ้ย เขาสตาร์ทอยู่นั่นเหรอทุกคน
นั่นเลยแม่น
โอ้ย นี่นะไม่ใช่ เขาสลานอยู่นะได้เก็บเธออันเธอละหน้า อีกอย่างมันหกนะอยู่หันนะมันหกเลยจะเป็นได้ทั้งเอา มาเบิ่งความเสียหายที่มันตกลงมานะบ่ใช่นะเขาสลานด้วย อันนี้นะเป็นเฮดตาบเลยทุกคน ตั้งโต้ตกลงมานะมันเตะนะขาวสลานนี่เป็นตะสิได้นะ เออ โอ้โห เสียใจคุณใจ ทุกคนเนาะโอ้น่ายกโป้ยเลย <laughs> ค่อยเราปุจะกล้าย้างไปทางใดนะนี่นะเพราะว่าแม้มันตีบมันเกือบเลยเบิ่งแล้วก็เกือบนะ อืมเกือบเตะนะทุกคน มีแต่ออกไปเบิ่งอยู่นอกนะ ไป กำลังเดินทางออกไปหารถนะ นี่ตอนนี้เซียนเพิ่งก็ พากันย่างออกเชียวๆเลย มืดเลยนะอยู่
เนี่ยเขา
ในพี่นะ ผลงานของเฮาก็มีแต่ฮอตฮอตรถพุ่นแหละจังคอยเบิ่งนะทุกคน ไป นี่เฮาก็เอา เอาออกมาเนาะหรือว่าเอาออกมารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่มาเบิ่งผลงานกันนะ ทางต่อกะ มันจะหางแหละทุกคน นั่งกับโบหลายนะนะ นั่งกะ บ่ค่อยมีนะ มันเป็น มันจะหางเลยนะ บูสิว่าได้นะ สามท่านสี่ท่านนึงนะ เฮากะชิเมอร์ประกอบอาหารเลยนะอยู่เถงเฮ็ดกินอยู่เถงหน้าของบ่พอเลยนะทุกคนไปเฮากะมาฮอดหน้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ นี่กระเทงของข้าพเจ้าเองนะ ศรีสมพรชัยวงศานะนี่ ผู้ พอเริ่มมามาบนะ เซียนเพิ่นเห็นหงินนะเพิ่นว่าขี่รถกายมาก็ได้เห็นหงิน อ่ะเฮาก็สิได้ ให้อยู่ให้กินกันนะทุกคนดังพื้นดังไฟก่อนนี่
บ่ได้บ่จักมัน
มันขึ้นมานี่นะบอกมันหางมันนะ
เออ
เอาออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะใบอย่างเรียบร้อยนะ มีแต่ ชิแต้งกินเลยนะวันนี้นะก็ได้หลายอยู่นะประมาณถ้วยถ้วยน้อยนึงนะทุกคน ไปละนัวๆ โอเคใส่หลายเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาเฮาก็ซิมมาลองซิมเบิ่งว่า มันสิเป็นอะไรนะมา มืดๆเด้อทุกคน อื
Wow.
ม แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ ลำขนาดเจ้า
โอเคพอ
เออโอเค มา มาเบิ่งหน้าตาอาหารของเฮานะพี่ โอ้ แซ่บนะทุกคนนะ คิดว่าสิบ่หลายนะ เต็มถ้วยนึงนะสามคนมาได้สิกิน อ่ะหอมทะลุจอ สวบ ทานกันเลยทุกคน
โอ้ยเลย
<laughs> ส่วนเขาได้ฮะ
เข้าด้วยกันเด้อทุกคน
ไข่เบย
ครั้งแรกของปี
เรื่องเธอบ่ปี
ใส่เพชรไปบ่ เพชรเหลือ มาตะดงอ่ะ
เจอภาษาเห็น เย็นนะนะนะ เย็นบูนะนะจะลอยแหละ
อะไรเนาะ หากันเนาะ
น่าไปว่า
คำใหญ่ๆอ่ะ อืม สดกันสดกันมาอย่างอืม อืม
ดูพักเนาะ
เฮาก็กินข้าวอิ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ของกินเฮากัน เออสุดยอดเข้ากับมดตีบดึงนะ เห็นห้อยช้างห้อยเสือเลยนะทุกคน เสียใจใช่เพราะจัดเต็มนะมื้อนี้
เต็มนะ
เออ ขับโตด้วยบันหนึ่งอ่ะสุดท้าย
อื
เอ้า
ม
เฮ้ยแซ่บคักเลยแซ่บคักพี่น้อง
เบิดแล้วครับโตกัน
เออ <coughs> บ่ยังยังกองยังจะกินอยู่นะ สุดยอด
เป็นยอด
เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้สำนี้นะ คลิปหน้าคลิปหน้าพบพอกันใหม่นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี